ก็บอกแล้วไงว่าอย่าปล่อยให้มันดื้อ แรงดันวิญญาณนั่นนะ จบแล้วเหรอ น่าเบื่อสิ้นดี
ตอนที่39บุรุษอมตะ
อยากสู้งั้นเหรอ อยากชนะอย่างนั้นเหรอ หรือว่าอยากจะมีชีวิตรอด เอาอย่างไหน
ก็อยากชนะนะสิ
ไม่เห็นได้ยินเลย
แค่ต่อสู้อย่างเดียว มันไม่มีความหมาย แค่มีชีวิตรอดอย่างเดียว ก็ไม่มีความหมายเหมือนกัน อยากจะชนะ ฉัน อยากจะชนะ
เอางั้นก็ได้ ถ้าเช่นนั้นข้าจะพาเจ้าไปเอง
เฮ้ยที่ไหนเนี่ย เอ๊ะมันเหมือนจะเป็นตึกนะฮะมีคนร่วงด้วยว้าย
มัวทำอะไรอยู่นะ
เฮ้ยอยู่ไหนอ้าว ก็มันทำไมทำแบบนี้ก็ร่วงอะสิ
ไม่ต้องเป็นห่วงหรอก ตอนนั้น เพราะเจ้ากลายร่างเป็นฮอลโล โลกภายในแห่งนี้จึงสูญเสียสมดุลไป มันถึงได้กลายเป็นแบบนั้น แต่บัดนี้ไม่ใช่ละ ดูซะสิ ถึงจะต้องพบกับการต่อสู้ขนาดนั้น
โอ้
แต่โลกภายในใจของเจ้าก็ไม่สั่นคลอนแม้แต่น้อย
เดินสบายเลยนะพ่อคุณหมายความว่ายังไงเนี่ยโลกภายในใจของฉันน่ะปกติแล้วมันล้มนอนอย่างไม่มีระเบียบแบบนี้หรือยังไงอะฮะ
ดูเหมือนว่าเจ้าจะแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมนิดหน่อยแล้วนะ
แหมเจ๋งจังนะเมินกันเห็นเห็นเลยเหรอ
ลุกขึ้นมาสิอิจิโกะ
ฮะ เอาเฮ้ยเฮ้ยจะว่า อันตรายโทษของมีคมใครเขาโยนดาบที่ไม่มีฝักให้กันแบบนี้เราจะบ้าเหรอ
ถือเอาไว้สิ นั่นแหละดาบของเจ้าล่ะ
ฮะ แต่ว่านี่มันลุงน่ะไม่ใช่ซันเกสึเหรอ
อาซาอุจิเป็นดาบฟันวิญญาณไร้ชื่อที่มีไว้สำหรับยมทูตชั้นปลายแถวที่ไม่ได้อยู่ใน13หน่วยพิทักษ์
คือว่าดาบฟันวิญญาณของฉันคือซันเกสึนะ
ซันเกสึที่พูดถึงนั่นน่ะ ก็คือดาบที่เมื่อครู่ถูกศัตรูของเจ้าหัก เล่มนี้อย่างนั้น
ฮะ
ข้าจะไม่มอบดาบเล่มนี้ให้เจ้าหรอก
เฮ้ยทำอะไรน่ะ ฮะ
ถอยไปซะ
เฮ้ย ฮะ เฮ้ย อ๋อ ฮะ แกเป็นใครอะ
ถามแบบนั้นได้ยังไงเล่าคู่หู
ฮะ
จากนี้ไปจะเป็นการทดสอบว่าเจ้ามีคุณสมบัติเพียงพอที่จะครอบครองข้าไว้หรือไม่ ถ้าหากต้องการจะครอบครองข้าอีกครั้ง ก็จงเข้ามาชิงไปด้วยมือของตัวเอง ศัตรูก็คือตัวของเจ้าเอง
ฮะให้แย่งกันอย่างนั้นเหรอ ก็ฟังดูไม่เลวนี่รีบเข้ามาแย่งสิคู่หู ถ้าหากว่ามีปัญญาทำได้แล้วก็นะ
เฮ้ย ต้านไม่อยู่เลย
เย้ เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห เฮ้ย สุดยอด ซันเกสึน่ะ เป็นดาบที่ยอดขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย แรงทำวิญญาณของมันเหมือนจะเผาอากาศให้วอด นี่มันปีศาจชัดๆเลยนี่ ดาบฟันวิญญาณธรรมดา เหมือนกับเป็นท่อนไม้ไปเลย แล้วของแบบเนี้ยจะทำอะไรได้เล่า โถ่เอ้ย
เป็นอะไรไปละคู่หู ถ้ามัวแต่ยืนเหม่ออยู่แล้วก็
ฮะ
ฉันฆ่าแกแน่
เฮ้ย
เย้ เชอะพลาดเป้าแล้วเนี่ยเฮ้ย
ฮะ
เย้
ฮะ ใช้ผ้าจับด้ามควงซันเกสึ วิธีต่อสู้แบบนี้มันอะไรกันเนี่ย วิธีนี้เราไม่เคยนึกถึงมาก่อนเลยนะเนี่ย
ฮะ น่าสมเพชเหลือเกินนะแกเนี่ย มีดาบที่เยี่ยมยอดขนาดนี้อยู่ในมือแต่กลับไปนอนจมกองเลือดอยู่แบบนั้น ไม่เข้าใจจริงๆเลยว่ะ แกน่ะแค่รู้จักชื่อของคนที่เพิ่งเคยเจอก็นับเป็นเพื่อนสนิทแล้วหรือยังไงฮะ
ว่ายังไงนะ
ฉันกำลังพูดถึงพฤติกรรมที่แกทำอยู่ยังไงเล่า แกเรียกซันเกสึออกมาได้แกก็คิดว่าตัวเองใช้มันได้อย่างคล่องแคล่ว คิดแต่เรื่องของตัวเองแถมแกยังไม่เคยคิดที่จะทำความเข้าใจกับซันเกสึที่แกถืออยู่ในมือเลย แกน่ะมันหลงผิด คิดว่าแค่ฝึกฝนตนเองให้ดีก็จะทำให้ตัวเองเก่งขึ้นมาได้อย่างนั้นเหรอ เฮีย
จริงสิ เราไม่เคยพยายามที่จะเข้าใจลุงซันเกสึเลยสักครั้งเดียว ดาบฟันวิญญาณไม่ใช่เครื่องมือ แต่ทุกเล่มต่างก็มีชื่อของตัวเองทั้งนั้น แต่แล้วเรากลับ
ดาบฟันวิญญาณของฉันไม่มีชื่อ นี่แหละโฉมหน้าที่แท้จริง
อย่างนั้นเหรอรู้อย่างนี้แล้วค่อยวางใจหน่อย ถ้างั้นก็แสดงว่าดาบของแกก็จะไม่แกร่งขึ้นกว่านี้อีกแล้วสินะ
วางใจบ้าอะไรกัน งี่เง่าสิ้นดีเลย ฉันเองก็เหมือนกันไม่ใช่เหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่
เฮ้ย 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 แบบนี้ ก็ไม่ต่างอะไรกับเจ้านั่นที่ไม่เคยสนใจแม้กระทั่งชื่อของดาบฟันวิญญาณเลยสินะ ฉันอยากรู้
เอาล่ะ ใกล้จะได้เวลาที่ต้องปิดฉากแล้วล่ะ ฉันจะแสดงให้ดูว่าคนที่ใช้ซันเกสึได้อย่างช่ำชองนะมันเป็นยังไง สำหรับคนที่ไม่มีวันใช้มันได้อย่างคล่องจนวันตายอย่างแกนั่นน่ะนะ
ช่วยบอกทีได้ไหม ลุงซันเกสึ แค่นิดเดียวก็ยังดีนะ ฉันอยากจะรู้ เรื่องของลุงที่มอบพลังให้กับฉันแล้วก็ ขอให้ฉัน ได้ร่วมต่อสู้ กับนายอีกสักครั้งเถอะ ฮะ ฮะ นี่ยอมให้โอกาส ฉันอีกครั้งหนึ่งอย่างนั้นเหรอ ขอบคุณมากนะลุง
ไปแล้วเหรอ ไม่ไหวไม่ไหว แค่นี้ก็พอแล้วใช่ไหม
ขอโทษนะที่เรียกออกมา
ไม่ต้องคิดมากนะ ถึงจะเป็นคนแบบนั้นแต่ก็เป็นราชาของโลกนี้นั่นนะ ถ้าไม่ชนะก็แย่นะสิ อ่ะเสร็จธุระแล้วไม่ใช่เหรอ รีบไปฉันกลับไปสักทีเถอะนะ
อืม
เจ้านั่นนะมันเก่งนะคุณซันเกสึ เลี้ยงดูหมอนั่นให้ดีล่ะ เพราะสักวันพลังนั่นมันจะเป็นของฉัน
อิจิโกะ ข้าน่ะไม่ชอบฝนเอาซะเลย แม้แต่โลกนี้ก็ยังมีสายฝน ถ้าใจของเจ้าสับสนฟ้าก็จะหมอง ถ้าเจ้าเสียใจฝนก็จะตกอย่างง่ายดาย ไม่รู้ว่าเจ้าจะเข้าใจหรือเปล่า ถึงความน่ากลัวของการถูกฝนตกใส่ในโลกอันเวิ้งว้างแบบนี้ เพื่อที่จะหยุดสายฝนนั่น ข้าก็พร้อมที่จะช่วยเจ้าทุกวิถีทาง ถ้าเจ้าเชื่อใจข้า ข้าจะไม่ยอมให้ฝนตกในโลกแห่งนี้เด็ดขาด เชื่อข้าเถอะอิจิโกะ เจ้าไม่ได้ต่อสู้อยู่เพียงลำพังหรอก
อะไรเนี่ย พลังวิญญาณของมันที่หายไปเมื่อกี้กลับคืนมา แล้วก็แรงดันวิญญาณนี่ เลือดที่ไหล ก็ยังหยุดสนิท
ยา
เฮ้ย ฮะ
เฮ้ย ยา ฮึบ ยา ยา
เฮ้ เราถูกกดดันอยู่แล้ว
ขอโทษทีนะจะไม่ใช่เวลาให้มากนะหรอก ขอเช็คบิลม้วนเดียวจบเลยแล้วกัน
จะเอาแบบม้วนเดียวจบอย่างนั้นเหรอ แบบนั้นก็แย่สิ เพราะฉันอุตส่าห์สนุกมาถึงขั้นนี้แล้วเชียวนะ
ฮะ
เนี่ยสนุกเป็นบ้าเลย ทำไมจู่ๆแกถึงฟื้นขึ้นมา ทำไมจู่ๆแกถึงได้แข็งแกร่งขึ้นล่ะ เรื่องที่ฉันสงสัยยังมีอีกเพียบเลย แต่ว่าตอนนี้จะเป็นยังไงก็ช่าง ตอนนี้ฉันขอสนุกให้เต็มที่ก่อนละ
โอ้ย นี่เรา เป็นฝ่ายกดดันอยู่แท้ๆแต่ทำไม ถึงไม่ล้มสักทีล่ะ เฮ้ย แกมันคลั่งไปแล้ว แกบ้าไปแล้วแน่ๆเลย ชอบการต่อสู้ขนาดนั้นเลยหรือไง ไม่กลัวที่จะต้องถูกฟันหรือว่าต้องตายเลยเหรอฮะ
ฉันบ้าอย่างนั้นเหรอ คนที่บ้านะมันแกต่างหากเล่าทั้งที่แข็งแกร่งขนาดนั้นแต่ทำไมถึงไม่ชอบการต่อสู้มาสนุกกันดีกว่าทั้งความตายความเจ็บปวดมันก็เป็นแค่สิ่งที่มีไว้ชดเชยให้ความสนุกเท่านั้นล่ะ
เกิดอะไรขึ้นงั้นเหรอ
หืม ฮะ <laughs> ใครกันนะแกยังมีจิกะเหรอ
เฮ้ย
จะโอ้ย
ดอกไม้ไฟ
ไม่เอา
ระเบิดเหรอ
อย่ามาหัวเราะกันนะ
ระเบิดของดอกไม้ไฟเลยเป็นแบบนั้นน่ะเหรอ
เฮ้ยก็ได้ฉันใส่วิกก็ได้โถ่เอ้ย อะไรนะ
ตอนนี้ หัวหน้าของเราคงกำลังสนุกใหญ่เลยนะ
จริงด้วยสิเนอะอีกฝ่ายเป็นใครอะ พลังของเจ้าเนี่ยไม่ธรรมดาเลยนี่นะ
อิจิโกะไงล่ะ ไอ้เจ้าบ้านะเก่งขึ้นกว่าตอนที่เจอกับฉันเหมือนเป็นคนละคนเลยล่ะ
นี่ หรือว่าหัวหน้ากำลังถูกไล่ต้อนอยู่อะฮะ แย่แล้วล่ะ ขืนเป็นแบบเนี้ยถึงเป็นหัวหน้าก็เถอะนะ
เจ้าบ้าเอ้ย คนคนนั้นน่ะไม่มีทางแพ้หรอก
ฮะ
สุดยอดจริงๆสู้ได้สูสีมาก ไม่สิรู้สึกว่าแกจะเหนือกว่าฉันหน่อยหนึ่งนี่ นานแค่ไหนแล้วนะที่ไม่ได้รู้สึกเร้าใจแบบนี้
ทำไม มันถึงยังสบายใจอยู่ได้นะ
ถ้าหากเป็นแก ฉันคงสู้สุดกำลังได้สินะ
ท่านรองหัวหน้าคุซาจิชิมีคำสั่งฉุกเฉินครับ
ไว้ทีหลังค่ะ
แต่ว่าขอโทษนะครับคำสั่งนี้เป็นการลงนามร่วมกันระหว่างหัวหน้ายามาโมโตะกับหัวหน้าฮิซึกายะนะครับจริงๆครับ
ถึงบอกว่าไว้ก่อนไง
เจ๋ย ทำแบบนั้นไม่ได้นะครับท่านรองเพราะว่าผมไปแจ้งให้หัวหน้าและก็รองหัวหน้าของทุกหน่วยได้ทราบโดยด่วนแล้วด้วย
หนวกหูจังเลย
เจ๋ย เจ๋ย
เคนจังกำลังต่อสู้อยู่อย่ามาเกะกะได้ไหม
เฮ้ย
อะไรกันเนี่ย พอเอาผ้าคาดตาออกแรงดันวิญญาณก็พุ่งออกมาขนาดนี้เลยเหรอ
<laughs>
ขี้โกงนี่นะมาถึงตรงนี้ยังมีทีเด็ดอีกเหรอ ที่ตาขวานั่นมีอะไรซ่อนอยู่กันน่ะ
ซ่อนเหรอ ที่ตาขวาเนี่ยนะ <laughs> ใครจะไปทำเรื่องไร้สาระแบบนั้นกันเล่า เจ้านี่นะเป็นปีศาจที่จะคอยกินพลังวิญญาณ ที่ฉันให้พวกหน่วยเทคนิคช่วยทำให้ต่างหากเล่า แรงดันวิญญาณส่วนที่เคยถูกเจ้าพวกนี้กิน ทั้งหมดฉันจะมาใช้เพื่อโค่นแกแล้ว เรื่องมันก็แค่นี้แหละ
ได้ยินหรือเปล่าอิจิโกะ เสียงกรีดร้องจากดาบของเจ้านั่น
ได้ยิน
เจ้านั่นน่ะไม่ได้ยินเสียงนั่นหรอก ถ้าคนที่ไม่เชื่อใจกันมาร่วมกันต่อสู้ ทั้งสองฝ่ายก็จะสูญเสียพลังไปเปล่าๆเจ้านั่นที่เชื่อมั่นในพลังของตัวเองเท่านั้น ไม่เข้าใจถึงสิ่งนี้ อิจิโกะ เจ้าน่ะเชื่อมั่นในตัวข้าหรือเปล่า
แน่นอนอยู่แล้ว พลังของฉันน่ะ มอบให้กับนายหมดแล้ว เชิญใช้ได้ตามสบายเลย แล้วก็ ช่วยมอบพลังให้ฉันด้วยนะ
โอ้มาถึงขั้นนี้แล้วยังเพิ่มแรงดันวิญญาณได้อีกเลยน่าสนุกจริงๆ
ใช่ยังเพิ่มได้สิเพราะฉันยืมพลังมาจากซันเกสึและร่วมมือกับซันเกสึในการต่อสู้ ไม่มีทางแพ้คนอย่างแก ที่ต่อสู้อยู่เพียงลำพังคนเดียวหรอก
ซันเกสึ ชื่อของดาบฟันวิญญาณนั่นน่ะเหรอ ยืมพลังมาจากดาบฟันวิญญาณและต่อสู้รวมกันเหรอ เพอเจอสิ้นดี ดาบฟันวิญญาณเป็นแค่อาวุธที่ใช้ต่อสู้ ที่ว่าจะอยู่ร่วมกันต่อสู้กับดาบฟันวิญญาณน่ะเป็นเพียงข้ออ้างของพวกหมาขี้แพ้ที่สู้ด้วยฝีมือตัวเองไม่ได้เท่านั้น แต่ข้ออ้างของแกใช้กับฉัน ไม่ได้ผลหรอกอิจิโกะ
มาแล้วล่ะอิจิโกะ ตอนนี้นะข้าเกือบจะห้ามเลือดที่บาดแผลของเจ้าไม่ไหวละ ต้องตัดสินกันด้วยดาบเดียว
เฮีย
เฮ้ย
ฮะฮะ
ขอโทษทีนะ ทุกคน
เฮ้ย